สวัสดีครับลูกค้าวันนี้มีที่ดินรหัส PCR 2433 ที่ดินเป็นโฉนดขายเงินสดมีเนื้อที่ 7ไร่ 1งาน 89ตารางวา ขายยกแปลง 3,736,250 บาท เป็นราคาขายตรงจากเจ้าของที่ดินนะครับ ค่าธรรมเนียมการโอนคนละครึ่ง ที่ดินเป็นที่นาปลูกข้าวได้ปีละ 2 ครั้ง ด้านหน้าติดถนนกว้าง 39 เมตร ด้านข้างลึก 225 เมตร ที่ดินอยู่ห่างชุมชน 350 เมตร ห่างถนนสาย 1126 550 เมตร ห่างธกส.และเซเว่นอีเลฟเว่น 900 เมตร ห่างจากถนนพหลโยธิน 6 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอพานและสถานีตำรวจ 9 กิโลเมตร และห่างสนามบินเชียงราย 57 กิโลเมตร ที่ดินตั้งอยู่บ้านจำปากูด ตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0914783706 manop นะครับ